สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน มีไฮไลท์สวยๆมาฝากกันครับ กับลูกยิงขึ้นนำของทีมชาติไทยต่อทีมชาติเลบานอนในศึกคิงคัพครั้งที่ 49 และนี่ก็คือโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงครับ ด้านหน้าตรงกลางมีธีรศิลป์ทางซ้ายเป็นบดินทร์ ผาลา ทางขวาเป็นนิโคลัส มิเคลสัน เกมนี้ตลอดทั้งเกมเป็นไปอย่างสูสีครับ ทีมชาติไทยเป็นฝ่ายบุกส่วนทีมชาติเลบานอนนั้นเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วรอโต้กลับ แต่ทั้งสองทีมก็ทำอะไรกันไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันครับ จังหวะยิงก็มีแต่มันยังไม่เด็ดขาดพอ และช่วงทดเวลาในครึ่งแรกนั่นเอง ทีมชาติไทยก็มาได้ประตูขึ้นนำจากบดินทร์ ผาลาคนนี้นี่เอง บอลเริ่มมาจากวีรเทพป้อมพันธ์แทงบอลยาวมาทางด้านข้างให้ทางด้านบดินทร์ ผาลาเลี้ยงมาแล้วก็เปิดบอลมา บดินทร์ ผาลานั้นตั้งใจเปิดมาตรงกลางประตูแต่บอลไปโดนจิฮัดอายุบที่สกัดพลาดเข้าประตูตัวเองไป ทีมชาติไทยก็ได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะนี้ครับ แหมกว่าจะได้ประตูขึ้นนำนั้นก็ต้องรอถึงท้ายเกมในครึ่งแรกเป็นช่วงทดเวลา 40 บวก 3 นาที จะว่าไปแล้วเกมนี้เราก็ไม่ได้ดูเหนือกว่าเขาสักเท่าไหร่นะครับ แต่การที่ได้ขึ้นนำก่อนถือเป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วสถิติ2ครั้งหลังสุดนี่เราโดนเขายิงไปถึง 10 ลูกเชียวครับ 2ครั้งหลังสุดนั้นไทยแพ้เลบานอนมา 5 ประตูต่อ 2 ทั้ง 2 เกมครับ ถ้าพูดกันตามความจริงพูดกันตามตรงเลยนะครับ เกมนี้ช่วงครึ่งแรกนั้นก็เล่นกันได้ยังไม่ดีเท่าที่ควรครับ จังหวะการเข้าทำและจังหวะสุดท้ายโดยเฉพาะจังหวะหลุดเดี่ยวของธีรศิลป์แดงดามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ น่าจะเป็นประตูครับลูกนั้น ครับ แล้วนี่ก็คือ Kings Cup ครั้งที่ 49 ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติเลบานอนครับ แข่งกันที่สนามสมโภช700 ปีเชียงใหม่ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ทีมชาติไทยนั้นเล่นดีหรือเปล่า คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ